มีแต่เรื่อง วันนี้เจเจมีหนังสยองขวัญที่ติดอันดับหนึ่งจาก Box Office ของเกาหลีมาชวนพวกเธอไปสัมผัสความหลอนกันนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวของอูยองมิน นายตำรวจหนุ่มที่ตัดสินใจลาออกจากกรมตำรวจ เพราะว่ารับไม่ได้ที่ตนเองเนี่ยมีส่วนทำให้คู่หูตายในหน้าที่ หลังจากนั้นเขาก็มาทำงานอยู่ในฝ่ายรักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
우리 왼 쪽으 로 더 갑 시 다.
แต่แล้วเรื่องราวสุดสยองขวัญก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์ตายอย่างลึกลับเกิดขึ้นในห้างทำให้เขาต้องพบกับฮยอนซู คู่ปรับเก่าที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนของคดีนี้ เหตุการณ์สุดระทึกขวัญต่างๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้น พร้อมกับการปรากฏตัวของหญิงสาวลึกลับ อีจีฮยอน ซึ่งทำให้ยองมินรู้สึกถูกตอกย้ำกับเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในใจ
정확 히 이마를 관통한 총상이었어요.
ไปติดตามเรื่องราวความระทึกสยองขวัญและสั่นประสาทนี้ได้นะจ๊ะ
실제
ใน INTO THE MIRROR วันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน เวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 เจเจเนี่ยกลัวจนหลอนไปหมดเลยนะพวกเธอ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย